สวัสดีครับผมทุกท่านครับ เรามาดูดวงรายวันของวันอังคารที่ 6 กันยายน การเงิน การงานสุขภาพความรัก และเลขเด่นเลขเด็ดประจำวันนะครับ ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 6 กันยายน 2565 เลขเด่นสีเสื้อมงคลมีดังนี้ครับ ฤกษ์ดีนะครับประจำวันอังคารตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีครับ สีมงคล สีฟ้า สีเขียว และสีขาว เลขมงคล 7 5 3 เลข 2 ตัวได้แก่ 35 67 71 เลข 3 ตัวได้แก่ 335 517 703 เรามาดูคนวันเกิดวันอาทิตย์ประจำวันนี้กันนะครับ การงานดวงการงานของคุณในวันนี้ การงานของคุณจะมีเข้ามาเยอะ ต้องทำงานหลายอย่างอาจทำให้ไม่ทัน ระวังเรื่องการถูกหลอกการถูกเอาเปรียบนะครับ และเรื่องการเงินนะครับ วันนี้คุณมีดวงการเงินที่ดีครับ ได้เงินจากการทำงานเติบโตขึ้น แต่อาจต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะมีรสนิยมที่สูง ควรปรับตัวเพื่อเก็บเงินให้มากขึ้นนะครับ เรามาดูเรื่องความรักกันครับ ในส่วนของ ดวงด้านความรักนะครับ ในช่วงนี้คนโสด หากชอบใครต้องพยายามทุ่มเท ตามตื้อ แต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว อาจจะต้องระวังเรื่องมือที่ 3 ต้องพยายามสร้างสีสันในชีวิตคู่ ไม่เช่นนั้นจะจืดจางหรือเลิกลากันได้ครับ และในด้านสุขภาพระยะนี้สุขภาพจิตใจไม่มั่นคงครับ คิดมากหวาดระแวง กังวลเรื่องเงินทำให้โหมงานหนักและสุขภาพแย่ครับ เรามาดูคนเกิดวันจันทร์กันครับ การงานนะครับ วันนี้คุณมีชีวิตการงานที่ดี อาจได้เวลาแสดงความสามารถที่มีความสำเร็จอยู่ที่ปลายทางครับ ผู้คนยอมรับมีความก้าวหน้าและความรับผิดชอบในงานมากขึ้นครับ เรื่องการเงินนะครับ วันนี้การเงินของคุณนั้นไม่แย่ครับ แต่อาจมีรายจ่ายเข้ามาแบบไม่คิดไม่ถึงครับ แต่โดยรวมแล้วไม่ลำบากครับ พอจะมีให้ใช้จ่ายได้บ้างครับ และสำหรับเรื่องความรักครับ วันนี้คนโสดยังไม่มีเวลาสนใจใครครับ มุ่งแต่ทำงานชอบอยู่คนเดียว มีความสุข ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กัน รวมถึงมีวี่แววจะทะเลาะกันบ่อยขึ้น ระวังอย่าให้ปัญหาบานปลายอาจถึงขั้นแตกหักได้ครับ ในด้านสุขภาพนะครับระยะนี้นะครับ สุขภาพโดยรวมแล้วแข็งแรงดีครับ ไม่ต้องกังวลครับ แต่อาจจะเจอปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยตาบ้างครับ เพราะเป็นการทำงานหนักอาจต้องพักสายตาให้บ่อยขึ้นนะครับ เรามาดูคนเกิดวันอังคารกันครับ การงานของคุณในช่วงนี้ต้องพยายามประคับประคองให้ราบรื่นนะครับ ไม่เหมาะสมที่จะลงทุนควรตั้งใจทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย อย่าทำหลายอย่างพร้อมกันจะดีที่สุดครับ การเงินวันนี้คุณมีการเงินที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ มีรายได้เข้ามาทางเดียว แล้วก็ทั้งยังเจอปัญหาการเงินที่ล่าช้า ควรวางแผนให้รอบคอบ และ ด้านความรักวันนี้คนโสดไม่มีความคืบหน้าครับ คนมีคู่แล้วต้องประคับประคองปรับปรุงตัวหน่อยครับ อย่าให้ความรักนั้นจืดจางนะครับ และด้านสุขภาพในช่วงนี้ค่อนข้างทรุดโทรมครับ อาจต้องพักผ่อนนอนหลับให้มากขึ้น ไม่แนะนำให้กินยาช่วย เพราะอาจจะกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวครับ เรามาดูคนเกิดวันพุธกันครับ การงานวันนี้คุณมีงานที่จะต้องทำให้เหนื่อย ทั้งยังเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหาอีกมากมาย ต้องสู้อย่างหนักกว่าจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังนะครับ การเงินนะครับ วันนี้การเงินของคุณไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ครับ อาจจะต้องใช้จ่ายในเรื่องคับขันมีความไม่คล่องตัวสูงครับ ในด้านความรัก วันนี้คนโสดไม่มีเรื่องความรักเข้ามาเลยครับ ขาดการดึงดูดทางเพศ มีความคิดมาก ไม่ใส่ใจเรื่องของคนอื่นนัก ส่วนคนมีคู่แล้ว อาจจะต้องใช้อารมณ์รุนแรงใส่กันบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ถึงขั้นเป็นเรื่องใหญ่ครับ และในด้านสุขภาพระยะนี้ปัญหาสุขภาพแย่ลงนิดนึงครับ มีอาการปวดหลัง ปวดไหล่อาจจะต้องไปพบหมอ มีเกณฑ์จะเจอปัญหาด้านกระดูกนะครับ เรามาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีกันครับ การงานวันนี้การงานของคุณนั้นมีวี่แววจะต้องโยกย้ายบ่อยครับ อาจต้องต่อรองเรื่องผลประโยชน์กันบ้าง จะมีโอกาสเติบโตได้ดีครับ และเรื่องการเงินครับ วันนี้คุณมีเกณฑ์การเงินที่ไม่แน่นอน อาจต้องประหยัดมากขึ้น ยังไม่ค่อยมีดวงโชคลาภในช่วงนี้นะครับ และในด้านความรักครับ วันนี้คนโสดไม่เจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ต้องพยายามรับฟังกันให้มากขึ้นนะครับ และด้านสุขภาพโดยรวมในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับ ไม่มีอะไรให้กังวลครับ แต่อาจจะต้องมองหาวิตามินหรืออาหารเสริมมาทานเพิ่มบ้างนะครับ เรามาดูคนเกิดวันศุกร์กันครับ การงานนั้นวันนี้คุณมีโอกาสจะเจองานที่ทำให้เครียดและกดดัน ไม่มีความสุขกับงานของตัวเองนะครับ เจอสถานการณ์ไม่ดี อยากตัดสินใจเปลี่ยนงาน อาจถึงคราวต้องย้ายกิจการหรือปิดตัวลงครับ การเงินของคุณวันนี้ คุณมีดวงการเงินที่ค่อนข้างแย่ครับ รายจ่ายมากกว่ารายรับ จัดสรรได้ยาก มีปัญหาหนี้สินเข้ามาวุ่นวายใจ อาจต้องนำทรัพย์สินเก่าไปขายนะครับ ความรักของเราวันนี้ ถ้าเป็นคนโสดหาคู่ยังไม่เจอครับ ส่วนคนที่มีคู่จะเจอปัญหาไม่มีความสุข ต้องมานั่งทุกข์ใจ อาจต้องแยกทางกันในเร็วๆนี้ครับ ในด้านสุขภาพ ดวงสุขภาพของคุณในตอนนี้ย่ำแย่ครับ ต้องเสียเงินไปกับค่ายาและค่าหมอ อาจป่วยหนักถึงเข้าโรงพยาบาลนะครับ ระวังโรคเก่าจะกลับมาเพราะว่าความเครียดนะครับ อย่าเครียดมากครับ เรามาดูคนเกิดวันเสาร์กันครับ การงานวันนี้คุณมีเกณฑ์เจอการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานเก่าของคุณนะครับ แต่จะมีทางเลือกใหม่ๆ เข้ามามากขึ้นครับในด้านการเงินวันนี้การเงินของคุณนั้นมีรายรับเข้ามาครับจากการทำงานในอดีต แต่อาจหมดไปกับการจัดสรรหนี้ส่วนการลงทุนที่เคยแย่ครับกำลังจะได้ทุนคืนนะครับ ในด้านความรักวันนี้คนโสดนะครับจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ ส่วนคนที่มีคู่นั้นอาจจะมีการปรึกษากันในเรื่องของอนาคต และการเชียร์ใจกันนะครับ ในด้านสุขภาพปัญหาด้านสุขภาพกายไม่มีอะไรให้ตั้งกังวลนะครับ แต่ปัญหาทางจิตใจและความเครียดยังมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ควรหาโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อลดความเครียดให้กับตัวเองบ้างนะครับ